ครับก็เมื่อกี้ถึงว่าการเก็บการกักเก็บน้ำในปีห้าสี่นั่นนะมันเป็นเรื่องของการผิดปกตินะครับ เนื่องจากว่ารัฐบาลนายอภิสิทธิ์เนี่ยทุกรัฐบาลก็ต้องทำก็คือว่าพอเข้าสู่หน้าแล้งนะหน้าผ่านหน้าฝนไปเข้าสู่หน้าแล้งเนี่ย จะต้องปล่อยน้ำจากเขื่อนออกไปอย่างน้อยเนี่ยนะครับต้องเหลือประมาณแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเขื่อนเท่านั้นแหละ แต่ปีนั้นเนี่ยนายอภิสิทธิ์ไม่ไม่ปล่อยน้ำนะครับกักน้ำเอาไว้เกินครึ่งของเขื่อนหลายๆเขื่อนนี่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งเขื่อนภูมิพลสิริกิติ์ นะฮะทุกเขื่อนนะ นะครับแม้กระทั่งในภาคอีสานก็ไม่ไม่ปล่อยน้ำนะครับคือกักเอาไว้หมดเลยนะครับยังกันรู้ว่าตัวเองจะพ่ายแพ้การเลือกตั้ง ในเดือน มิถุนาที่จะถึงนี้ในที่สุดรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็ขึ้นมาในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับปรากฏว่าสิ่งที่เจอก็คือว่า น้ำเนี่ยอยู่ในตอนนั้นเป็นหน้าฝนแล้วเริ่มเริ่มเข้าหน้าฝนผ่านหน้าแล้งมาแล้วฝนเริ่มตกแล้วนะครับและน้ำอยู่ในเขื่อนเนี่ย หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บางเขื่อนถึง แปดสิบ นะครับ ทีนี้ถามว่าน้ำเก่ากับน้ำใหม่มันก็บวกกันนะครับนะครับแล้วจะปล่อยน้ำในช่วงหน้าฝน ก็เป็นการเรียกว่า ก็คือก็คงจะทราบนะครับฝนก็ตกอยู่แล้วคุณปล่อยน้ำลงไปพื้นที่ข้างล่างจะเป็นยังไงแต่ในที่สุดเนี่ยเขื่อนต่างๆก็ไม่สามารถจะรองรับปริมาณน้ำได้ ไม่งั้นเขื่อนจะแตกก็จะเกิดปัญหามากขึ้นกว่านี้ครับ รัฐบาลก็จำเป็นต้องปล่อยแต่ปล่อยน้ำมาแล้วเนี่ยครับน้ำทั้งหลายเนี่ยมันจะไม่เกิดความรุนแรงขนาดนี้เลยครับ ถ้าเกิดว่านึกภาพนะฮะทั้งหมดน้ำทั้งแม่น้ำปิงวังยมน่านทั้งหมดนะทางเหนือสี่สายใหญ่ๆเนี่ย เขาไหลลงมานะฮะแม่น้ำปิงวังเนี่ยปิงเนี่ยก็ไหลผ่านเขื่อนภูมิพลนะครับก็ไหลลงมารวมกับยมนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วก็รวมมาเป็น แม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นเป็นทางระบายน้ำหลักของภาคเหนือและภาคกลางนะครับ ก็ไหลผ่านนะแม่น้ำก็ไหลมาดีๆครับเสร็จแล้วพอจะไหลผ่านกรุงเทพเท่านั้นนะครับ ก็มีการอุดเขาเรียกว่าอุดจุกก๊อก ไม่ให้มันไหลครับ นึกภาพออกไหมฮะท่านผู้ชมครับ นะฮะนั่นคือสาเหตุที่ทำให้น้ำพื้นที่ต่ำในกรุงเทพมหานครมันไม่มีน้ำท่วม แต่กลายเป็นน้ำในดอนเมืองซึ่งเป็นดอนเมืองในคำว่าดอนมันแปลว่าที่สูงของกรุงเทพดอนเมืองแปลว่าดอนที่สูงของเมืองอะนะครับก็ปรากฏว่าลำลูกกาดอนเมืองปทุมธานีเนี่ยท่วมก่อนปากแม่น้ำซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกในโลกนะครับถ้าจะบอกว่านี่คือปรากฏการณ์น้ำท่วมโดยธรรมชาติเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นอัศจรรย์ซึ่งเรียกว่า Guinness Book จะต้องมาลงนะครับ แต่บังเอิญอันนี้มันไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติหลังจากนั้นเรายังเห็นว่ายังมีการไปเจอถุงทรายที่อุดอยู่ตามท่อมันฝีมือของไอ้เอ๋อเนี่ย ไอ้เอ๋อเนี่ยไอ้ตัวดีเลยครับ ไอ้เวรเนี่ยนะฮะ คือเป็นเวรกรรมจะต้องตอบสนองมึงฮะคุณเอ๋อครับที่คุณทำความเสียหายกับพี่น้องประชาชน ลามไปภาคกลางนี่คนชิบหายกันมันเท่าไหร่นะครับคนเดือดร้อนกันกี่ร้อยครอบครัว นะครับ กรรมเวรอันนี้ที่ผมพูดไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยมันจะสนองคืนมึงด้วยระบบอัตโนมัติของประชาชนที่ก็จะลุกฮือขึ้นมากระทืบมึงในอนาคตเนี่ยแหละครับคอยดูนะฮะ สิ่งที่มึงทำเนี่ยมันอยู่ในใจของประชาชนทั้งหลายทั้งนั้นแหละครับกำลังสะสมความแค้นและวันหนึ่งเขาจะลุกขึ้นมานะครับแล้วเวรกรรมเนี่ยผมว่าไม่นานนะครับชาตินี้ได้เห็นแน่ๆนะครับคุณเอ๋อนะครับและผมจำแม่นนะครับไอ้ผู้ว่าคนนี้ผมจำแน่นว่ามันฮาลือโหดขนาดไหนนะครับมันปิดประตูน้ำนะครับให้คนจมน้ำอยู่ด้านบน เสียหายไปเท่าไหร่นะครับทั้งหมดนี้คือกระบวนการกลั่นแกล้งนายกยิ่งลักษณ์ทั้งสิ้น เพราะเจตนาจำเพาะเจาะจงที่ให้ท่วมในพื้นที่อุตสาหกรรมครับ ก็แน่นอนเพราะเขามองอยู่แล้วว่าเศรษฐกิจมันจะพังรัฐบาลยิ่งลักษณ์ถ้าคุณเราเขาก็เรียนรู้ประวัติศาสตร์ไม่ว่าสองสี่เจ็ดห้าที่เกิดการโค่นล้มขึ้นมาก็นำจากเศรษฐกิจการโค่นล้มจอมพลถนอมก็เกิดจากเศรษฐกิจนะครับเป็นจะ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 จัดตั้งหรือไม่จัดตั้งก็แล้วแต่เป็นเศรษฐกิจทั้งสิ้น นะครับในเวลานั้นก็จัดการนะฮะ ก็ให้ท่วมพื้นที่อุตสาหกรรม กระทบกระเทือนการลงทุนนะแต่นี้กรรมกำลังสนองกลับมาหาพวกมึงนะครับตอนนี้โดยที่ไม่มีใครทำอ่ะสังเกตดูนะแต่ทั้งหมดนี่มันเกิดจากการกระทำของมันเองทั้งสิ้นนะ นะครับพออุตสาหกรรมตรงนั้นพังเนี่ยนะครับปรากฏว่าปีห้าสี่เนี่ยเราเรียกว่า อัตราเจริญทางเศรษฐกิจของเรากระทบทันทีแต่ไม่มากเท่ารัฐบาลประยุทธ์วันนี้นะครับ ตอนนั้นก็ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็แก้เลยทันทีเลยครับเนี่ยคนมีมันสมองและมีช่องทางเขามีทางแก้เสมอนะครับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยเขาจะมีเพื่อนทั่วโลกครับสิ่งที่ยิ่งลักษณ์ทำวันนั้นคือเข็นโครงการเรียกว่ารถคันแรกออกมาทันที ไอ้พวกนี้ก็โจมตีอีกนะครับว่าไอ้โครงการรถคันแรกคือรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยต้องบอกอย่างหนึ่งรัฐบาลคุณทักษิณกับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย เสียเปรียบตรงเรื่องของการสื่อสารมวลชนเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าสื่อจะอยู่ในกำมือของพวกเขาก็ได้นะครับส่วนใหญ่สื่อเปิดทั้งหลายเนี่ยนะครับอยู่ภายใต้ในมือของไอ้ปีมาลากุลเนี่ย นะครับซึ่งมันก็ยากที่ทางรัฐบาลเราจะชี้แจงอะไรที่ถูกต้องไปได้มันก็บิดเบือนหมดนะครับสื่อที่ว่าเนี่ยผมไม่ได้ว่าพี่น้องที่เป็นนักข่าวในระดับล่างนะครับผมบอกให้ไปดูบก.คุณให้ดีนะครับแต่ละเล่มแต่ละเล่มไอ้บก.พวกนี้นะครับหน้าดีอ่ะมันก็ทำเป็นพวกหนังสือพิมพ์ที่มีอุดมการณ์ดีครับแต่คุณไปสังเกตพฤติกรรมคุณดูไปดูเจ้านายคุณดีๆนะครับว่ามันจันไรขนาดไหนนะครับหลายๆเล่มพวกนี้นะฮะคุณเป็นนักข่าวเล็กๆที่ทำงานอยู่ข้างล่างเนี่ยนำข่าวเสนอไปมันบิดเบือนในเรื่องข่าวที่มันได้รับตังมานะครับคุณอย่าคิดมันไม่ได้นะไอ้พวกนี้นะครับมันรับใช้อมาตย์ตั้งหลายเล่มนะฮะหลายๆเล่มยกตัวอย่างในฮ่องกงอ่ะเอาดูง่ายๆนะ เหตุการณ์ที่ฮ่องกงที่ผ่านมาเนี่ยคุณจะเห็นว่าหนังสือพิมพ์ก็เริ่มบิดเบือนเรื่องข่าวของฮ่องกงแต่สุดท้ายอ่ะนักข่าวเล็กๆข้างล่างเนี่ยเขาประท้วงบก.ตัวเองนะครับที่จะไม่ให้ทำข่าวลักษณะแบบนั้นในที่สุดก็เป็นไปไม่ได้นี่ยกตัวอย่างคล้ายๆกันบ้านเราก็ลักษณะเดียวกันการครอบงำสื่อ สุดท้ายก็เอาสื่อที่อยู่ในมือเนี่ยโจมตีโครงการรถคันแรกของรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะครับหาว่าเป็นโครงการที่อะไรฮะเอาใจประชาชนโดยไร้สาระไอ้ไร้สาระเนี่ยคือการแจกเงินชาวบ้านไอ้อย่างโครงการนายอภิสิทธิ์วานเงินไป สองพัน บาทหายเงือบนั่นแหละนั่นแหละครับประชานิยมเฮงซวย นะครับนั่นไม่ใช่เรียกประชานิยมนั่นเรียกว่าเลียดากประชาชนเลยแหละนะครับแล้วรัฐบาลนายประยุทธ์ก็เอาเยี่ยงอย่างทุกวันนี้ไม่มีปัญญาทำอย่างอื่นก็ ก็เนี้ยหวังให้โยนเศษเนื้อให้ประชาชนกินก็ดูถูกประชาชนว่าไอ้เงินแค่นี้มันจะทำให้ประชาชน happy แต่สำหรับโครงการนโยบายของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมันจะบอกว่าประชานิยมไหมอ้าวแน่นอนนะเป็นประชานิยมอย่างอย่างรากลึกนะครับไม่ใช่เอาไปให้กินชั่วครั้งชั่วคราวหรือโยนเศษอาหารหรือหรือให้กินเท่านั้นไม่ใช่แต่เป็นการสอนให้เขาตกปลานะครับนั่นหมายความว่ามันจะเป็นการอย่างรากลึกเลยโครงการรถคันแรกมีประโยชน์มากในการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างมหาศาลนะครับเพราะเพราะว่าการมุ่งไปสู่อุตสาหกรรมรถยนต์ต้องเข้าใจว่าอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยหนึ่งหนึ่งคันรถเนี่ยมันจะประกอบด้วย spare part นะฮะโรงงาน spare part มากมายนะครับก็ปรากฏว่า ตรงนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ากระตุ้นลงไปได้จะเกิดการสร้างงานมหาศาลประกอบกับเรื่องการขึ้นค่าแรงสามร้อยบาทนี่คือการขีดเส้นใต้นะครับ การขีดเส้นใต้ว่าค่าแรงอย่างต่ำมันต้องเท่านั้นแล้วสุดท้ายมันได้ผลจริงๆฮะปรากฏค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยขึ้นไปถึงสี่ร้อยห้าสิบบาทห้าร้อยบาทเพราะว่าคนงานไม่พอเพราะมีการขยายการสั่งซื้อรถยนต์มากขึ้นนะฮะ spare part โรงงานเป็นพันโรงต่อหนึ่งคันรถเนี่ยต้องการคนงานเพิ่มขึ้นมากมายครับมีการกระตุ้นเศรษฐกิจในต่างจังหวัดมากมายและในสุดท้ายเนี่ยพอเศรษฐกิจระดับรากหญ้ามันเติบโตอะไรมันก็กำลังจะฟื้นฟูนะฮะการส่งออกก็กำลังจะฟื้นฟูแต่สุดท้ายก็มาสะดุดอีกครับ ด้วยกนง.คือคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินแห่งชาติซึ่งอันนี้เป็นองค์กรอิสระนะครับรัฐมนตรีคลังอย่างดร.โก่งวันนั้นก็คุมอะไรไม่ได้ครับกยน.กวนส้นตีนอยู่อย่างนั้นนะครับคือคงนโยบายดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่หนึ่งจุดเท่าไหร่นะผมจำไม่ได้หนึ่งจุดสองห้าหรือประมาณนี้ คือเป็นนโยบายดอกเบี้ยซึ่งซึ่งมันมีผลกระทบทำให้เงินบาทแข็งครับ พอเงินบาทแข็งปั๊บการส่งออกก็มีปัญหานะครับก็กระทบกลับมายังเศรษฐกิจคือมึงทำทุกทางอะครับเพื่อให้เกิดปัญหาเศรษฐกิจกวนส้นตีนแบบนี้ทุกเรื่องครับ จนทั้งสุดท้ายไอ้ สามจุดห้า แสนล้านเนี่ยคือนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจเขาเรียกว่าใช้เงินอัดฉีดรัฐลงไปก็อย่างที่เคยพูดหลายๆครั้งนะครับว่ากลไกทางเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจก็มีหนึ่งส่งออกนะครับสองก็มี การลงทุนนะครับสามการท่องเที่ยวและสุดท้ายถ้าอะไรจริงๆก็เป็นการอัดฉีดงบประมาณของรัฐในโครงการขนาดใหญ่ สามจุดห้า แสนล้านบาทเนี่ยกำลังจะเป็นนอกจากจะป้องกันน้ำท่วมแล้วจะเป็นเงินอัดฉีดซึ่งกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศไทยด้วย แต่ก็มีคนมาร้องศาลปกครองอย่างที่เห็นนี่ครับนะครับก็เรียกว่ากวนส้นตีนกันทุกดอกกั้นนะครับทุกดอกไม่ให้คนเขาเจริญไม่ให้ประเทศชาติมันไปได้อะไรที่มันไปได้ประชาชนจะมีความสุขโดยแท้จริงแต่กูไม่ได้กูกันกูขวางทางเป็นไอ้ คือถ้าเป็นคนคนนี้เนี่ยถ้ามันอยู่ในบ้านเราเนี่ยนะครับสักคนเนี่ยมันกระทืบแม่งไล่แม่งออกจากบ้านนะฮะไม่ไม่ให้มันอยู่แล้วครับ เพราะเป็นคนจันไรที่ผมเรียกอะคนจันไรเนี่ยมันเป็นแบบนี้ครับไอ้กลุ่มคนพวกนี้นะครับยศถาบรรดาศักดิ์มันจะสูงส่งอะไรก็แล้วแต่แต่ขอโทษนะมันเป็นคนจันไรของประเทศ ซึ่งถ้าไอ้คนนี้มันยังอยู่ในประเทศไทยและยังเที่ยวยังอยู่คือแม้แต่อยู่ก็ยังไม่ได้อยากคิดให้มันครองอำนาจเลยนะครับเอาแค่ว่าอยู่ในประเทศนี้ผมก็ยังไม่อยากให้มันอยู่แล้ว อยากจะรวมหัวกันกำจัดชักโครกทิ้งให้หายไปไหนก็ได้มึงไปอยู่ทะเลทรายที่ไหนมึงก็ไปเลยไอ้หมื่นกว่าคนตรงนี้ ส่วนใหญ่ก็นามสกุลดีๆนะลูกท่านหลานเธอไอ้ที่เขาเรียกอมาตย์นั่นแหละ ไปดูครับนามสกุลอะไรกันบ้างมีไอ้เปรมนี่เป็นตัวนำแล้วครับแล้วก็อีกหลายๆนามสกุล พวกนี้จันไรผูกขาดประเทศไทยมาตั้งกี่ปีนะครับเอาอาศัยพ่อค้าเป็นหลัก นะครับจำนำข้าวก็กระเทือนไอ้ห้าเสือผู้ผูกขาดข้าวของประเทศไทยมีอยู่ห้าบริษัทส่งออกเนี่ยราคาข้าวราคาปุ๋ยก็ขึ้นอยู่ไอ้พวกเหี้ยเนี่ยครับ ไอ้พวกพ่อค้าปุ๋ยห้าเจ้าก็รวมกันโขกราคาปุ๋ยชาวนานะครับไอ้พวกรับเหมาก่อสร้างห้าบริษัท ก็มีอยู่แค่นี้รับเหมาก่อสร้างในประเทศไทยนะครับแม่งถึงแก้ปัญหาจราจรด้วยการสร้างถนนตลอดเวลาไง นะฮะ มันจะแก้ได้ยังไงฮะ วิธีการสร้างถนนนี่มันปลายเหตุนะครับไม่เคยแก้ต้นเหตุกันสักทีหนึ่ง นะครับยังมีอะไรอีกฮะ ยางนะภาคใต้ก็มีห้าบริษัทอีกครับ ที่รวมหัวกันกดราคายางขึ้นราคายางคุมเศรษฐกิจแล้วไอ้ห้าบริษัทนี้ก็โยงไปสู่กลุ่มอำมาตย์ เพื่อสร้างความมั่นคงไม่งั้นมันผูกขาดไม่ได้หรอกครับ ไอ้พวกบริษัทไอ้พวกอำมาตย์ทั้งหลายเนี่ยมันก็อยู่เบื้องหลังพวกนี้นี่นี่มันโยงใหญ่กลไกเหล่านี้ประมาณไม่เกินห้าหมื่นคนนะครับ ไม่ถึงนะครับเอาว่าลากเหง้าสักหลาดมันด้วยนะฮะเอาลากไปถึงลูกถึงหลานถึงเหลนถึงโหลนมันเลยเอาทั้งลากทั้งยวงเนี่ยผมว่าห้าหมื่นหกสิบล้านคนลุกขึ้นมากระทืบไอ้ห้าหมื่นคนนี้ให้จบ นะครับแล้วก็แล้วก็จับใส่หม้อถ่วงน้ำรับรองครับประเทศไทยเจริญทันทีครับ อย่าว่าแต่ให้มันอยู่ในประเทศไทยเลยนะครับในวันนี้ วันนี้มันถึงขนาดมันปกครองประเทศมาชักโยงใยประเทศเอาตามใจตัวเองนะครับ นะครับแล้วก็ขอย้ำอีกทีว่าที่มันทำทั้งหมดเนี่ย เพียงเพราะว่ากำไรมันจะน้อยลงนะครับไม่ใช่มันจะอดตายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกว่าคนจันไรแบบนี้ปล่อยให้มันมีรากมีเง่ามานานเกินไปแล้วไอ้พวกทหารเวรนี่ก็เหมือนกันทหารพ่อค้าทั้งนั้นนะครับวันนี้ เอาผมพูดนอกเรื่องมาเยอะนะครับเพื่อจะโยงให้เห็นว่าโครงการ สามจุดห้า แสนล้านเนี่ยวันนี้มันเป็นรากเหง้าที่ เราต้องเล่ากันนะครับว่า ความจันไรของคนของคนกลุ่มนี้มันเป็นอย่างไร แล้วก็พี่น้องประชาชนไม่ต้องหวังให้ใครมาจัดการให้ เราฝากความหวังให้ใครไม่ได้ครับเรื่องแบบนี้ เราต้องลุกขึ้นไปจัดการเองให้เรียบร้อยครับและจะได้กลับมาทำมาหากินกันอย่าง คือทำร้อยได้ร้อยอ่ะนะครับทุกวันนี้ทำร้อยได้สักสิบมั้ง แล้วก็ยังขยันกันอยู่นั่นนะครับยังขยันอยู่นั่น นะฮะทำไมเราไม่ลุกขึ้นมากำจัดไอ้เห็บเผาไอ้ปลวกพวกนี้ให้หมดบ้านกันก่อนนะฮะ ดีนะฮะลุกขึ้นกันกำจัดมันให้หมดไปจากแผ่นดินไทยก่อนไอ้พวกเวรนี่นะฮะ อย่าให้มันได้มีเชิดหน้าชูตาขอให้เห็นว่านามสกุลนี้อย่าให้มันได้มีรากทุกวันนี้นามสกุลอะไรฮะกิติกจรเนี่ยฮะ ยังมานั่งเชิดหน้าชูตาอยู่ในรัฐสภาได้อะ คนไทยเขายอมกันแบบนี้นะครับ อ่ะ นะครับคนพวกนี้มันต้องมันต้องจับใส่หม้อถ่วงน้ำแล้วก็ต้องแน่ใจว่ามันจะไม่กลับมาเกิดอีกนะครับ นะครับอ้าวโอเควันนี้เราเข้าไปถึงเรื่องอื่นกันบ้างนะฮะมาสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันนะครับซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย มันเริ่มเคลื่อนแล้วก็เห็นชัดกันมากขึ้นแล้วนะครับโดยเฉพาะเรื่องของอำนาจของฝ่ายเปรมติณสูลานนท์นะครับซึ่งผมเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วเมื่อสักประมาณเอ่อ เอ่อ